บริษัทไนกี้ประเทศไทยจำกัดมอบอุปกรณ์กีฬาตามโครงการ Run to Give หรือวิ่งเพื่อการให้แก่โครงการกีฬาวัดป่าท่านุ่นมูลค่ากว่า 350,000 บาท เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2555 ที่สนามกีฬาลานนกเอี้ยง วัดป่าท่านุ่น ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา นางสาวพินรัตน์ทัศนพยัคฆ์ผู้จัดการฝ่ายตลาดบริษัทไนกี้ประเทศไทยจำกัดเป็นประธานในการมอบอุปกรณ์กีฬาตามโครงการ Run to Give ให้กับพระสมุโกศลยานวโร หรือหลวงพี่ป๊อก เจ้าอาวาสวัดป่าท่านุ่น โดยมีนายสสิทธิ์สิงโตทอง ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมกีฬา พร้อมด้วยนายรวยชัยกิติพรหมวงศ์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดพังงา นายธงชัยทองเชื่อม เลขาธิการสมาคมกีฬาจังหวัดพังงา นายเสริมพงศ์สฤษดิสุข รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา นายสืบศักดิ์จินดาพล กำนันตำบลโคกกลอย นายบำรุงปิยนามวานิช อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา และเยาวชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก พระสมุโกศลยานวโรเปิดเผยว่าทางบริษัทไนกี้ประเทศไทยจำกัดได้มีเจตนารมณ์ในการส่งเสริมการพัฒนาทักษะกีฬาตั้งแต่ระดับเยาวชน และได้เล็งเห็นถึงความทุ่มเทและเสียสละของตนกับโครงการกีฬาต่างๆในวัดป่าท่านุ่น จึงจัดโครงการ Run to Give หรือวิ่งเพื่อการให้ขึ้นมา เพื่อระดมเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชื่นชอบกีฬาวิ่งและใช้อุปกรณ์ของ Nike Plus ทั่วประเทศได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันน้ำใจให้กับสังคมด้วยการวิ่งสะสมระยะทางผ่านนวัตกรรม Nike Plus โดยเปลี่ยนแปลงระยะทางการวิ่งทุก 1 กิโลเมตร เป็นอุปกรณ์กีฬามูลค่า 5 บาทนำมามอบให้กับโครงการกีฬาของวัดป่าท่านุ่น โดยวันนี้ทางผู้บริหารของทางบริษัทไนกี้ประเทศไทยจำกัดได้นำอุปกรณ์กีฬามูลค่า 350,000 บาทมามอบให้